เพื่อให้ไม่พลาดคลิปและสินค้าใหม่ๆ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ก็สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆสมาชิกทุกท่านด้วยนะครับ ช่องอุปกรณ์เสริมสายล่ายินดีต้อนรับเช่นเคยนะครับผม วันนี้นะครับผมจะมารีวิวนะครับ อะแดปเตอร์นะครับตัวนี้นะครับ Rifle Scope นะครับ Phone นะครับผมอะแดปเตอร์นะครับผมหรือ Scope Cam นั่นเองนะครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับของแบรนด์ Discovery นะครับเพื่อนๆพี่ๆนี่นะครับ กล่องภายนอกก็จะประมาณนี้นะครับนี่นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปนะครับผมสินค้าผมจะเอามารีวิวทุกรุ่นนะครับผมที่มีอยู่นะครับผมหรือจะนำเข้ามานะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ไว้ด้วยนะครับ สินค้าใหม่หรือสินค้าจัดโปรนะครับโปรโมชั่นพิเศษครับจะได้เห็นก่อนใครนะครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับผมโอเคนะครับผมเดี๋ยว เรามาดูกันเลยครับว่าภายในกล่องมีอะไรบ้างนะครับ scope phone นะครับหรือ scope cam นั่นเองนะครับ นี่นะครับ ข้างในกล่องนะครับ นี่นะครับ ในกล่องก็จะมีนี่เลยนะครับ อย่างแรกนะครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับ ตัวนี้นะครับ นี่นะครับ ตัวรองสายตานะครับตัวมองนะครับ ผมนี่นะครับ มันจะ save สายตาได้นะครับ ตรงนี้นะครับ ผมจะนิ่มนะครับเพื่อนๆพี่ๆนี่นะครับ โอเคนะครับหนึ่งตัวนะครับผ่านไปนะครับ ตัวต่อไปนะครับ นี่นะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นตัวจับนะครับเพื่อนๆพี่ๆตัวจับกับกล้องนะครับผม นี่นะครับ จะเป็นตัวจับกับกล้องนะครับเพื่อนๆพี่ๆนี่นะครับ ตัวต่อไปนะครับ นี่นะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นตัวจับกับ โทรศัพท์นะครับผมนี่นะครับ ตัวจับกับโทรศัพท์นะครับเพื่อนๆพี่นะครับ นะผม แล้วก็จะมีน็อตนะครับ แถมให้4ตัว นะครับ นี่นะครับ แถมให้4ตัวนะครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับผม โอเคนะครับ มันเป็น scope cam นะครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับผมใช้ถ่ายรูปหรือวิดีโอนะครับ เส้นเล็งนะครับ ตอนเรายิงหรือ ตอนเรายิงเป้านะครับผม โอเคนะครับผม ครับผมเพื่อนพี่นะครับ ก็ตามนี้เลยนะครับผมเวลาประกอบเสร็จก็จะประมาณนี้นะครับ ประกอบง่ายนะครับผมตัวนี้นะครับผมนี่นะครับ เดี๋ยว ไว้ว่างๆผมจะทำคลิปประกอบให้ดูนะครับเพื่อนๆพี่ๆนี่นะครับ ประกอบเสร็จก็ ลักษณะก็ประมาณนี้เลยนะครับผมแบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับ โอเคนะครับ ราคานะครับจากปกติจะอยู่ที่ 1,590 บาทนะครับผม วันนี้ผมจะมาจัดโปรนะครับ ขายเพียงนะครับ 1,190 บาท รวมจัดส่งฟรีนะครับผม ค่าพื้นที่ห่างไกลไม่บวกเพิ่มนะครับ สนใจก็ติดต่อมาที่ ID Line นะครับ @jukppp นะครับผม @jukppp นะครับผมโอเคนะครับ วันนี้ก็ขอจบที่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ